เอาสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆทท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ลุงเนียงก็ได้นำสูตร ล่างสองตัวมาตัวนะครับบางครั้งก็กอดคอกันมานะครับก็ให้ท่านผู้ชมนั้นได้นำไปพิจารณาดูนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะครับได้ลง ให้ท่านผู้ชมได้ชมงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นได้นำไปพิจารณาดูนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ สูตรนี้วิธีทำนั้น จะว่า ยากก็ไม่ยากจะว่าง่ายก็ ง่ายนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นลองนำไปทำดูนะครับ ก็ ก่อนอื่นนั้นนะครับก่อนจะเข้าเรื่องตามธรรมเนียมเราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ วิธีทำนั้น มาดูกันเลยนะครับก็ ตั้ง รางวัลที่หนึ่งลงไปทั้งหกตัวเลยนะครับแล้วก็เลขท้ายสองตัวตั้งลงไปนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือสามตัวหมุนครั้งที่สองนะครับแล้วก็สามตัวหมุนครั้งที่สามนะครับตั้งลงไปนะครับ วิธีคำนวณนะครับ ก็คือเอาสาม สาม บวกกัน แปดครั้งหรือสามคูณแปดนั่นแหละครับ แล้วมาบวก หลัก เอาหลักแสนนะครับบวกกันแปดครั้งหรือ หลักแสนคูณแปดนั่นแหละครับแล้วก็ มาบวกกับ หลักร้อยหนึ่งครั้ง แล้วก็มาบวกกับ หลักสิบล่างสามครั้งแล้วก็บวกกับหลักหน่วยล่างสองครั้งนะครับ แล้วก็มาบวกกับหลักหน่วย สามตัวหมุนครั้งที่สองสี่ครั้งแล้วก็มาบวกกับ หลักสิบ สามตัวหมุนครั้งที่สาม หนึ่งครั้งและก็ หลักหน่วยสามตัวหมุนครั้งที่สาม หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็บวกสองคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้บวกสองนะครับอันนี้จำไว้ให้ดี ก็ พูดให้ฟังก็อาจจะจำยากหน่อยนะครับก็ทำตามที่ลุงเนียงขีดขีดไว้นี่ว่า หลักไหนบวกกันกี่ครั้งกี่ครั้งนะครับแล้วก็นำไปทำลองดูนะครับว่ามันจะได้เหมือนที่ลุงเนียง เอามา ให้ท่านผู้ชมชมหรือเปล่านะครับก็ลองไปทำดูนะครับ อ่ะมาดูนะครับ ก็ สี่นี่มาจากหลักแสนบวกกันแปดครั้งนะครับแปด สามก็ยี่สิบสี่ก็ได้สี่นะครับ แล้วก็แปดก็คือแปดลงมา สี่ สามครั้งก็คือสี่ สาม สิบสองก็ เอาเฉพาะเลขท้ายก็คือสองนะครับหก สอง สิบสองเลขท้ายก็คือสองนะครับ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดก็เอาเฉพาะเลขท้ายก็คือแปดนะครับ แล้วก็สี่ก็ดึงลงมาสี่ก็ดึงลงมาแล้วก็มาบวกกันนะครับ สี่บวกแปดเป็นสิบสอง สิบสองบวก สอง เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองก็เป็นสิบหก สิบหกบวกแปดก็เป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสี่ก็เป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปด บวกสี่ ก็เป็นสามสิบสอง สามสิบสองบวกสองก็เป็นสามสิบสี่นะครับสามสิบสี่ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสี่นั่นเองนะครับสี่บวกสองก็ได้หกนะครับ ได้หกนะครับก็ได้สี่กับหกต่อมาสองตัวล่างก็ออก หก หกนะครับ ก็เข้าทั้งสองตัวเลยนะครับ หกมา ตัวเดียวเข้าทั้งสองหลักนะครับ อ่ะ ทีนี้ งวดต่อมานั้นลุงเนียงจะเอาเฉพาะผลการคำนวณนะครับแล้วก็จะมาบอกวิธีการคำนวณอีกครั้งก็ งวดท้ายๆนะครับก็เพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชม ก็ จงเข้าใจนะครับ เพราะว่ามันจะเยอะไปจะใช้เวลามากเกินไปถ้าคำมาทำวิธีการคำนวณทุก ทุกงวดนะครับ ก็ลุงเนียงก็ตัด วิธีการคำนวณออกไป ก็ทำให้ดูเฉพาะงวดแรกและก็งวดสุดท้ายนะครับ ให้ดูนะครับ เพราะฉะนั้น งวดต่อไปก็คือจะได้แต่ผลคำนวณนะครับ งวดต่อมาก็คือคือผลการคำนวณได้สี่กับหกอีกนั่นแหละครับต่อมาสองตัวล่างก็ออกสี่ สี่นะครับ ก็สี่ก็มา สองตัวเลยนะครับ สองหลักนะครับ งวดต่อมาผลการคำนวณได้สามแล้วก็ห้านะครับต่อมาสองตัวล่างก็ออกหก สามนะครับ หก สาม สามก็ มาที่หลักหน่วยล่างนะครับ ก็ผ่านอีกนะครับงวดนี้ อันนี้งวดสูตรนี้ไม่ได้ปักหลักนะครับ สามารถมาได้ทั้งหลักหน่วยแล้วก็หลักสิบนะครับ เฉพาะล่างนะครับเฉพาะล่าง งวดต่อมาผลการคำนวณได้หนึ่งกับสามนะครับต่อมาสองตัวล่างก็ออกหนึ่ง สี่นะครับหนึ่ง สี่ หนึ่ง ก็มาที่หลักสิบนะครับ งวดต่อมาผลการคำนวณได้หนึ่ง สามอีกนะครับหนึ่ง สาม ต่อมาสองตัวล่างก็ออก เก้า หนึ่งนะครับหนึ่งก็มาที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาผลการคำนวณได้ห้า เจ็ดนะครับ ห้า เจ็ด ต่อมาสองตัวล่างก็ออกแปด ห้านะครับ ห้าก็มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับ ก็ผ่านอีกนะครับงวดนี้นะครับ งวดต่อมาผลการคำนวณได้เจ็ดและก็เก้านะครับ ต่อมาสองตัวล่างออกแปด เก้านะครับแปด เก้า เก้าก็มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาผลการคำนวณได้เก้าแล้วก็หนึ่งนะครับ ต่อมาสองตัวล่างก็ออกหก หนึ่งนะครับ หนึ่งก็มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับ ก็ผ่านอีกนะครับงวดนี้นะครับ ทีนี้มาดูงวดต่อมาผลการคำนวณได้ แปดแล้วก็ศูนย์นะครับต่อมาสองตัวล่างก็ออกศูนย์ เก้านะครับศูนย์ก็มาเข้าที่หลักสิบ นะครับ งวดต่อมาผลการคำนวณได้สี่และก็หกนะครับต่อมา สองตัวล่างก็ออกสี่ สามนะครับงวดที่ผ่านมานี่เองนะครับสี่ สาม สี่ก็มาเข้าที่หลักสิบนะครับ ก็ผ่านอีกนะครับงวดนี้นะครับ สถิตินั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดงวดงวดนี้นะครับทีนี้เรามาดู สิบเอ็ดงวดนั้นยังไม่สะดุดนะครับยังไม่สะดุดยังเดินต่อ นะครับ มาดู งวดต่อมานะครับซึ่งเป็นงวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาคำนวณกันเลยว่า จะได้เลขอะไรซึ่งเป็น เลขวิ่งล่างสองตัวมาตัวนะครับจะได้เลขอะไรเรามาคำนวณกันเลยนะครับ เก้า แปด เจ็ดสิบสองก็เอาสองมานะครับ สามก็ดึงสามลงมา สี่ สามสิบสองก็ได้สองนะครับ สาม สองเป็นหกก็ได้หกนะครับศูนย์ สี่ครั้งก็ได้ศูนย์เหมือนเดิมนะครับดึงแปดลงมาแล้วก็เจ็ดลงมานะครับทีนี้มาบวกกันนะครับ สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสองก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกก็เป็นสิบสามนะครับ สิบสามบวกแปดก็เป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดก็เป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสอง ก็เป็นสามสิบนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ ถูกต้องไหมลองคำนวณอีกครั้งหนึ่งนะครับ สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกก็เป็นสิบสาม สิบสาม บวกศูนย์ก็เป็นสิบสามเหมือนเดิมสิบสามบวกแปดก็เป็น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดก็เป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสองก็เป็นสามสิบนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศูนย์นั่นเองนะครับ ศูนย์นะครับขออภัยใช้ปากกาผิด ศูนย์ นะครับ ศูนย์บวกสองก็ได้สองนั่นเองนะครับ เอาล่ะครับ เลขวิ่งสองตัว ล่างงวดนี้นะครับงวดประจำวันที่ หนึ่ง เดือนมีนา สองห้าหกเจ็ด เลขที่ได้ก็คือศูนย์แล้วก็สองนะครับ สามารถได้สามารถมาได้ทั้งหลักหน่วยแล้วก็หลักสิบนะครับ แล้วก็ล่างเท่านั้นนะครับไม่ปักหลัก นะครับสถิตินั้น สิบเอ็ด งวดแล้วนะครับยังไม่สะดุดนะครับ สิบเอ็ด งวดนะครับ เดินมายาวเลยนะครับ ยังไม่สะดุดเพราะฉะนั้น สูตรนี้น่าสนใจนะครับให้ท่านผู้ชมได้นำไป พิจารณาดูนะครับสำหรับสูตรนี้ ลุงเนียงคิดว่ามีความแม่นยำใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็เดินยาวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ท่านผู้ชมนั้นได้นำไปพิจารณาดูนะครับ อชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ